วันนี้จะมาบันทึกนะในช่วงสัปดาห์แรกนะคะ แม่ลูกอ่อนต้องเจอกับอะไรบ้างที่หลายคนไม่ได้พูดถึง แล้ววันนี้นะคะอุ๋ยก็จะมาบันทึกไว้ เพื่อที่จะเตือนใจตัวเองว่าตัวเองต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่วันแรกคลอดนะคะ จน ในช่วงสัปดาห์แรกนะว่าหนึ่งแหละ มันจะเจ็บแผลมาก อุ๊ยเธอเจ็บแผลมาก สองนะคะ ด้วยความที่ผ่าคลอดเนี่ย นะ คือ โอเค วันแรกโอเควันแรกนะมันจะไม่เจ็บเพราะว่ามันยังชาอยู่เนาะแต่ว่าวันที่สองนะคะ มันจะเจ็บมาก แล้วก็ ตอนนั้นจำได้ว่ามันมีอาการสั่นด้วย คือแบบเวลาที่เขาให้เดินอ่ะเขาให้เดินไปเข้าห้องน้ำเองเนาะ มันแบบสั่นเลยนะ แล้วก็หนาวแล้วก็สั่น งัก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 เพราะมันเจ็บแผลนะ แล้วลูกนะจ๊ะ หลังจากนั้นด้วยความที่อยากจะเป็นแม่ที่ให้นมลูกเองนะคะ ก็ต้องให้ลูกกินนมนะ แล้วมันก็คือเจ็บมาก อุ๊ย เธอเจ็บมาก ลูกจะต้องพยายามกินนมนะ ตลอดเวลา all the time นะคะ all the times ก็คือเขาก็อยู่ตรงแขนเธอนะคะ อุ๋ย ได้อยู่ตรงแขนเนี่ยตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืนนะจ๊ะ รวมถึงเขาก็จะคอยกินนม คอยแบบว่า กินนมตลอดเวลาด้วย ประมาณในทุกๆครึ่งชั่วโมงเลยละมั้ง ตอนนั้นน่ะ ตอนวันแรกวันสองวันแรกนะ คือประมาณสองสามประมาณ1 ถึง 3วันแรกเนี่ยจำไม่ค่อยได้แล้ว ลืมไปแล้วเห็นไหมลืมไปแล้วมันไม่ได้บันทึก ลูกก็จะพยายามกินนมตลอดเวลา แล้วก็ตอนนั้นน่ะนมก็ยังมีไม่ค่อยเยอะหรอก ลูกก็พยายามกินพยายามกิน เพราะว่าเพื่อที่จะทำการ เขาเรียกว่าอะไร เรียกน้ำนมนะคะ หลังจากนั้นวันที่น่าจะวันที่4นะ นมก็จะคัดเต้านะจ๊ะ เจ็บนะจ๊ะ แต่ว่าดีหน่อยที่รอบนี้ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้ทันเราก็บีบออกก่อน มันก็เลยไม่เจ็บ มันก็ยังเจ็บอยู่แต่มันก็เจ็บไม่มากนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะ ก็ยังมีอาการเจ็บแผลนะจ๊ะ เดินไปก็เจ็บทำอะไรก็เจ็บนะจ๊ะ อยู่ต่อเนื่องจนในช่วงสัปดาห์แรกมันจะเจ็บนะคะ แล้วลืมไปเลยว่านะ ในช่วง3วันแรก3วันแรกนะ มีอาการเจ็บท้องมากด้วย เพราะว่าเราผ่าคลอดแล้วด้วยความที่เหตุผลอะไรไม่รู้นะคะ มันมีแก๊สในท้องเยอะมาก แล้วด้วยความที่แก๊สในท้องนี่แหละทำให้มีอาการเจ็บท้องมาก คือเวลาให้นมไปนะลูกอยู่บนท้องเราเรายังรู้สึกแบบ ปวดอ่ะมันปวดมันเจ็บมันแบบทรมานอ่ะ มีอะไรอีก หลังจากนั้นในช่วงที่เธอนอนนะจ๊ะอุ๋ย เธอก็นอน ไม่ได้นอนนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกนะไม่ได้นอน ไม่ได้นอนราบกับที่นอนนะคะ นั่งค่ะ ก็แบบอยู่ในท่านั่งแบบนี้นะ นั่งนั่งนอนนอนแบบนี้แหละ แล้วก็ลูกอยู่ในแขนนะจ๊ะ แล้วลูกก็อยู่ในแขนเพื่อที่จะกินนม แล้วลูกก็ยังไม่สามารถเอาลูกนอนในที่นอนของลูกได้ เพราะว่าเอาไปนอนลูกก็ตื่นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็จะอุ้มตลอดเวลาค่ะ กลางวันก็อุ้มนะคะ กลางคืนก็อุ้ม มีอะไรอีกจ๊ะ ทำงานบ้านอะไรก็ไม่ค่อยได้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็พักไปก่อน ก็พักไปก่อน แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ ความ เศร้า มันจะรู้สึกดิ่งดิ่งบ้าง มันจะรู้สึกดิ่งดิ่งรู้สึกมีความเศร้า มีความ sensitive ค่ะเอาโอเค เอาแป๊บหนึ่งนะ มีความ sensitive ก่อน ความ sensitive มาก ช่วง2สัปดาห์เนี่ย จะรู้สึก sensitive มากนะ ใครพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ ที่แบบ โดยเฉพาะสามี สามีพูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็แบบรู้สึกแบบมันสั่นสะเทือนมาก หรือว่าเห็นลูกคนโตร้องไห้ก็จะสั่นสะเทือนมาก รู้สึกแบบ รู้สึกแย่ รู้สึกจะร้องไห้ตลอดเวลา รู้สึกไม่ดีอ่ะ รู้สึกมัน down ๆอ่ะ มันรู้สึกแย่ มันรู้สึกเศร้า แล้วก็อีกอันนึงก็คือเหมือนตัวเองจะเป็นซึมเศร้านะ มันมีความคิด ที่เศร้า มันมีความคิดที่ แย่ๆอ่ะ มันไม่มีความสุขอ่ะ แต่ว่าอันนี้อุ๋ยก็โอเค อุ๋ยก็ จัดการกับอารมณ์ตรงนี้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่จะบอกว่ามันมีความรู้สึกตรงนี้ สำหรับลูกคนนี้ไม่ได้รู้สึก แบบ เหมือน จะเล่าให้ฟังว่าลูกคนก่อน น่าจะเป็นคนที่คนแรกกับคนที่สองนี่แหละ ด้วยความที่เราตามความคิดของเราไม่ทันหรือว่าตามอะไรในสมองของเราไม่ทันอ่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกคิดว่า หนวกหูลูกอ่ะ แล้วมันรู้สึกแบบคิดถึงตอนที่เขาอยู่ในท้องอ่ะ เข้าใจไหม มันเป็นความรู้สึกที่เราคิดถึงตอนที่เขาอยู่ในท้อง แล้วมันเกิดความคิดในหัวของเราอ่ะ มันเปรียบเทียบว่า เออ เราคิดถึงลูกตอนที่อยู่ในท้องมากกว่าลูกที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะ อันนี้เป็นตอนลูกคนที่หนึ่งคนที่สองนะ แต่ว่าลูกคนที่สามเนี่ย คนนี้ไม่เป็นนะคะ เพราะว่า ไม่ปล่อยให้ตัวเองคิดถึงตรงนั้น แล้วก็ไม่ตามความคิดของตัวเอง คือไม่ทำ ไม่ทำ เพราะว่าเราจะรู้สึกไม่ดีเลยแหละนะ ก็โอเคค่ะ ประมาณนี้เล่าให้ฟังนะจ๊ะ เป็นการเล่าแบบเล่าไปเรื่อยๆ <laughs> มันอาจจะไม่เป็นขั้นเป็นตอนนะ เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้สำหรับคนที่กำลังจะมีน้องนะคะ คลอดลูกนะคะ แล้วก็เอาเก็บไว้เตือนใจตัวเองด้วยประมาณนี้ คือไม่ได้บอกว่าให้เราที่จะกลัวในการที่จะมีลูกหรอก แต่ว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้ไว้เพื่อที่จะเราจะได้เตรียมตัวทัน คือลูกคนนี้นะอุ๋ยก็เตรียมตัวไว้แล้วว่า เพราะว่ารู้ว่ามันจะมีอาการซึมเศร้า รู้ว่ามันจะมีอาการเครียดใช่ไหม แล้วเราอ่ะดันมาคลอดลูกตอนในช่วงฤดู เขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิพอดี มันก็จะอึมครึมอึมครึมหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวอุ๋ยเองก็พยายามหาวิธีการในการที่จะจัดการกับตัวเองนะ อุ๋ยเป็นคริสเตียนเนาะ มีพระเจ้าเราก็จะอธิษฐานด้วย อ่านพระคัมภีร์ด้วย พยายามที่จะไม่ทำอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ แล้วก็หาอะไรที่หาแรงบันดาลใจในทุกๆวัน อธิษฐานกับพระเจ้าในทุกๆวันค่ะ อันนี้คือช่วยได้มากๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ